ก็กันไปเกี่ยวกันไป กินตำบักหุ่งพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะยายจ้อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ป้าไม่กินข้าวแล้วมื้อนี้ฝนตกพี่น้องจ้า บ่มีแนวกินไปซื้อของบ่ได้กินข้าวกับตำบักหุ่ง ทอดปลาทู เห็ดเห็ดเผึ่งขม ผัดมาม่า ฝนตกแห้งแห้งเบิ่ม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 นี่เนี่ยเนี่ยมากัดสีกต้นปลาแดกเห็นบ่เนี่ย เนี่ยเห็นบ่ลูกสาวสีกเดือนทั้งสองเนี่ย ต้นปลาแดก แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยโมยผักกับข้าฝน ไปไปผักเกษตรมากิน ผัดมาม่าก็เต็มนี่อยู่กับบ่อยู่กิน ผัดแล้วก็บ่กินสีกแต่ปลาแดกอยู่นี่ล่ะ มาคักมากเนี่ย
มาแม่
มาเด้อสร้างเลย
ปลาทูกับมี
ปลาทูกับมีละไหมเพี้ย
ทอดหมูกับมีมาแม่
เดี๋ยวจะเต้นแมันบ่บัดนี้โอเค
กินข้าวก่อน
มากินเขา
นี่แหละมาไม่กินข้าว
ขยันขยัน เขาเจ้าก็มีอยู่ในหม้อน่ะ โว้กับคนไทยเล่านี่กินยากยาก เราก็บ่อยากอยากเขา
นี่อย่างคนไทยแล้ว ก็
ไทยเล่าตัวเนาะสุโขทัยมาทั้งไทยทั้งเล่าเลย
เสียบะบีไปเลย
เดี๋ยวลุก
เสียบะบีไปอย่างบุ
อุ้ยตอนปลาแดกไหมพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ฝนตกไปทางไหนกันยาก ผักละบ่มีมีแต่ตำบักหุ่งด้านด้าน ข่อยอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยตามหายายจ้อยแล้วนี่โอ้ย มึงกระลูกข่อยสองคนกับพ่อล่ะ
อยู่ในตู้
อืม ไอ้จ้อยอยู่เปีย
เออให้เห็นเจ้าของกล้องได้แม่หาเพิ่นก็อยากเห็นอันเจ้าของตัว
บ่บ่เป็นหยัง ได้ยินแต่เสียงกับพ่อแล้วล่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยบ่มีเน็ต โอ้ของพ่อใหญ่มาถ่ายดินี่ อืม อืมตำบักหุ่ง อืมปลาทู
มันมีแต่ผู้ขาว
ทอดแซ่บแซ่บหัวก็ได้กินข้าวอยู่เฮียน
ๆแม่ผู้ขาวๆไอ้นั่นก็แหล่เพื่อนเลย เปลี่ยนทางนั่งมึงดูเยอะหน่อย
เอามึงเจ้าเฮ็ดเวียกนั่นเนาะ ให้ก็ผู้ชาย
เปลี่ยนทางนั่งมึงด้วย
อันนี้ยังก่อน
หามันขาว
ได้กับเปลี่ยนตัว
นี่ยังก่อน
มันแม่นมันเป็นน้ำมุ้งกล่องเจ๊คือแหลงคือแดงคือคือ
เอาเปลี่ยนลงมา
เชื่อมเด็กจากจากนี่เนาะมันสิขาวได้จังได๋
บัดนี้มึงก็ฮักกูเนาะต่อเนาะกูหัวสิเห็นเจ้าของในกล่องผู้ให้ค่ะ
เจ้าผู้ใดเจ้าสิมาข่อยสิลงให้เจ้ามึง โอ้ย ใส่ปวดใส่พวกขึ้นหอดบ้านเด้เยอรมันพี่น้องเอ้ยปลาแดกตอนไม่มาเพียงมิแต่ปลาแดกตอนปลาขาวแต่ตัวงามๆอืม
สั่งได้เด้อจ้าสิ
อืม ตอนปลาแดกนะ
เขาจะเอาไปขึ้นเครื่องมาเหรอ
เอาไปข่อยเอาไปเลย มึงเนี่ยปลากระแยงมาเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วดิกินกินกิน
กินเบิดน่ะ ก็บอกงู
ปลาแดกตอนเท่าไหนมันถึงถือว่าบูดกัน
กินบ่เบิด กินบ่เบิดบ่ตำให้กินอีกเด้อ
ปวดหัว
แท้
จะมาวันจันทร์ติ
นั่นน่ะ มันโค้ง แทนกับมันจันทร์น่ะ
พี่ โจ้ นั่งพับเพียบอยู่ต้น
แต่ว่ามื้ออื่นนั่น
บ่มีโต๊ะกินเขาเลยพี่น้องนั่งกินกับพื้นสาดกับบ่ปูสั่งฝน ใจให้ฝนตกแห้งครับ แห้งจนบ่ได้ไปซื้อเขา
มื้ออื่นอ้ายมันค่อยมา คู่แฝดมันน่ะมามื้ออื่น แฝดกัน
อยากกัน
ของเทนกับบ่มี
อึ้งไหม
แม่นั้นแม่เทพื้นบ่
โอ้
ทีมนั่นสี่คน
อืม
มันก็ยังให้เขายิงแม่เครื่องใช้ถามดู
หน่อยประเดี๋ยวมึงจะเอาถิ่มเนื้อมึงใส่ปูไว้นะ อุ้ยเสียงมืออื่น
หาว่าแม่
ว้ายหาไว้จังไดเนาะ เอาถิ่มมาได้ดิ
แล้วสวยไว้
ใส่กระปุกไว้เลยกระปุก
มันเปื้อนแล้ว
บ่บ่ใส่ปุกตั้งหากอันนั้นก็ใส่ปุกไว้น่ะใส่ไปใส่ถ้วย เสียดายปลาแดกพี่น้อง อันอยู่นี่ สามตัวนี่
แล้วโคกมาขึ้น
เอาอย่างแน่น้อยอ่ะ กินน่ะเอานั่งกิน
อ๋อนี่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 ก้อนเขาลูกเพ่
เอาเอานี่ นั่งกินดีๆลูก ปลาทูทอดจ้วงไปตา เอา เอาออกกล้องน้ำมูกันนะเหรอ เดี๋ยว รีบหรอรีบเมีย อืม ฮะ อย่าเล่นโทรศัพท์ <laughs> ฝนตก อืม
บอกลูกจะเล่นโทรศัพท์
จะเล่นโทรศัพท์ล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ยบอกกันหยอกกันที่นี่ให้ปล่อยทุกคน ไปล้างมือก่อน
ให้พี่โอติดเลย
บอกกันแน่บอกกันแน่ไปเห็นยิ่งเงาเลยเนี่ย เรียนยิ่งเงาเลย
เอออยู่
เนี่ย
แล้วเป็นยูทูบเบอร์เด้
ลูกน้ำเล่าเลยอ่ะ ถามข่อยถามเจ้าถามแม่
ฉีกเป็นกันตัวนี้
เห็นเล่นมะเนาะ บอกว่าแดกไฟของรองไว้ใช่แล้วเป็นของคุณ ซื้อมาเป็นโลเฮ็ดเอง บ่ซื้อก็ต้องกินอีก
บ่จักสิกินเลย เจียวปลาแดกแต่ว่ามันกินอัน เจียวตำกินกับน้ำจิ้ม กินข้าวนี่ มันเดือดเนื้อมันตำมาให้
อืม
เจียวปลาร้าอันเจียวกินกับน้ำเข้มเขาไหม แค่พริกลายๆมั้ย แล้วแต่ แต่เมียนซื้อหนังมาให้ส่งมาให้
เอ้า สั่งตัวว่ากิน
อืมสร้างต่อนั่งปั่นสล็อตบ่น่ะ
มันเสียเปลี่ยนแก้วไปเด้อกินเต็มเสียอยู่ บ่มีน้ำแข็งเลย น้ำแข็ง ข้างนอก
ย่างไปตัวเจ้า ไม่ได้สิบบาทนี่
แซ่บอยู่
เอาหัวกระมาตาหน้าเอาหันบ่มีผู้อยู่เฮียน
เห็ดคือสิเกิดเนาะบัดนี้เนาะอ้ายเนาะ
โอ้บ่กล้าไปใส่หรอกงูเหลือมท่านหลายคน
เอาหัวมาตาหน้า กูไปเอาหันบ่มีผู้อยู่เฮียนคน
ฮะ
งูเหลือมท่านหลายคนบ่กล้าไปใส่
บ่ยามมื้อเว้นนี่แหม
บ่กล้า
อีกสองมื้อค่อยมาอีก
ไม่ไปไกลดอก
มันจะบอก
ไปเก็บเนาะ เดี๋ยวยายหญิงก็มักคือกันยายสิมาอีก
อ๋อย่างไปเอาน้ำแข็งถือเงินไปนำ
ขอบคุณนะพี่น้องมาให้กำลังใจยายจ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ขอบคุณค่ะ